อืมย่างหมูสามชั้นจ้ะ
แม่น
เจ้าไอ้มันซื้อไก่หันมาอยู่
น้องออยมันมักเอาจั่งซี้เนาะ
อืมมันซื้อไก่หันมานำอยู่ เนี่ยแล้วแล้วมาเอา อืมหาข้าวซุปในโซนกินลูกมา ยกมาเลย พี่มาพี่แม่มาพี่อาจารย์มาใส่ไก่หันน้ำลูก มาใส่น้ำจิ้มน้ำ ไปยังล่ะ
ล้างมือ
เจ้ ล้างมือย่างไก่ออกกำลังกายไก่จังหน่อย แม่ประพรกินไปเนี่ย อืมเอามากิน
อืมก็กินตามช้าๆกินเลยกินเลย
อดเรือเสื้อสนามว่ามีหยังดอกพี่น้องกินข้าวกินน้ำกันบัดเนี่ย
กินไป ใช่ใช่
ได้หมูสามสั้นปิ้ง ผุนแล้วได้ขอให้จักตอนนี่เป็นหยัง <laughs> หมูสามสั้นปิ้งกับอันกับไก่หันจ้ะ
แล้วยังคอยมา
ไปขาไปอืมพาเส้นมือ มา ซื้อมาย้อมได้กับมาใส่ตู้เย็นไว้แล้วก็บ่กินด้วยน้องออยลืมไว้ตลอด เออข้าวเหนียว ไก่หัน ข้าวเจ้ากินกับไก่หัน
เจ้าลองเบิ่ง
อืม น้องออยไปเอามาอาจารย์มาใส่กับอันตัก
น้อยน้อยได้หลายจักนะ
ตักข้าวเจ้ามาให้แม่ส้น
เอาหลายบ่
ว้าว
ว้าว
อ๋อ
หอมมาก
แม่นตักมาให้แล้วเนี่ย
เจ้าหลายจะอ่อนเลย
เออออกสั้นละซื้อมาเพียเพียหมามันนำเด้เนี่ยแม่บ่แม่นซื้อบ่แม่นซื้อมาให้หมาแล้วเพียบ่แม่นซื้อให้คนแล้วเพียหมาได้แม่
ซื้อมาให้หมา ซื้อให้หมาแล้วคนได้กิน
ซื้อให้หมาแล้วเพียคนเออ
ซื้อหมา ซื้อให้หมาคนได้กิน
อืมคันบ่มีหมาคน
อืม
ก็ได้กินคือเก่า
คนบ่ได้กิน
<laughs> บ่ได้กินแล้วบ่ถือแม่เนาะ
เอาไว้ ซื้อนะ
<laughs> บ่แล้วเสียข้าวเหนียวโอ้แล้วเสียข้าวเจ้า
โอ้แล้วเอากระเจ้า
อืม
เอาน้ำจิ้มออกแล้วมักน้ำจิ้มหวานน้ำจิ้มเนี่ยไล่แมงวันแม่
กันมาก็ซื้อไม้หมาก็จังได้กินเนาะอ่อยเอ้ย
ซื้อมาให้หมามันไก่หันซื้อมาให้
กันลูกอีหลาบ่มีแนวกินเนาะก็ต้องซื้อ
เออ
ลูก
ไก่
ลูกพ่อลูกแม่มันหยังเนาะแม่เนาะลูกอีหลามาวันนี้เนาะ
ไอ้ซอนตักน้ำจิ้มไป
บ่เอามานำ
บ่ ป๊าดคือแกะยากแท้
จะได้กินหรือสันกันมันแก่ยากขนาด
บ่แม่นรหัสลับ
เอาน้ำจิ้มอัน
อันนี้ซ้อนให้กับตักน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มแจ่วอันนั้นมานำ
เอาน้ำจิ้มอันนั้น
มึงกินแล้วเด้อ
ยัง
มากินแม่ประพรอยู่ไส เจ้าบ่ทันหิวติ
จะกินนั่นหยังบัวหั่น
ถ้ากินโรตีให้จังไดเนี่ยแหละ
ไปกินอันนั้น
ที่ยามึงอยู่ในถุงนั่นเด้อเอ้าสิได้กินบ่อ่อย
ก็ได้กินดอก
บ่ฮักแน่น
แม่นอยู่แม่
เอาเจ้าเฮ็ดให้ได้น้องมันนะ
อืม
เนี่ยซ้ำนี่กับพ่อกินเอามา
กินข้าวน้ำกันจ้ะ
อ้าวก็กินโอ้สายขี้กินย่างซ้ำมันเขาเอิ้นดม
อืมกินกินกิน ถ้ากินหน่อยแต่ใดแม่แม่ส้นกินข้าวหน่อยแต่ใด
ว่าแม่นนั่นนั่นเออ
อืมเทออกเบิดเลยลูกเทออกเบิดเลย
เออเนี่ยอืม
น้ำมันย่อย
สัก
น้ำ
เทเบิ
คำสอง
มันนั่น
ดเลยติ
คำเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เทหมดเลย เทเบิดเลย
เอาโลดเนี่ย
ไก่หันอีอ่อยขันอีอ่อยมาบัดใดมันซื้อไก่หันโลด
ว่าบดก็เลยบ่ตาย
บ่ได้ซื้อมาให้คนกินได้ซื้อมาให้หมามันแม่นบ่แม่
แม่น อืม
<laughs> เลี้ยงหมาให้กิน
แม่ตุยูก็ได้กินแต่ไข่
<laughs>
อืม
ไข่น่ะมันดีกว่าไข่พันธุ์เก่าเพิ่นเด้ล่ะ
แม่สิเอาข้าวเหนียวบ่
บ่
อืม
แม่มันเก้าก็จักสิบเก้ายี่สิบเก้ากูก็บ่ย่านดอก
มึนหลาย
อืม
กิน
เจ้าว่ากินเป็นบ่ท่านเนี่ย
อืม
อืม
เออเอาเอานั่นเออ
เออเอาอืม
ซ้ำนี่ก็สิว่ามันหลาย ว่าคันข่อยกินได้มื้อเจละซ้ำนี่ข่อยหุ่นดีแล้วโดนแล้ว
แม่เราไปกินหลายแต่ใดเออนอคือกินหลายกับย่างค่ะ
ผสมผสม
อืม
อันนี้มันหวาน
อย่าง กิน
อันนี้เป็นไงครับบ่
อืม นะกินข้าวแซ่บ
เอาตึก
เอาเออลูกหลานกินข้าว
ต้น
เอาลูกหลาน
อาทิตย์แล้ว
อืม
อ้าว ลูกหลานเอ้ยมามากินข้าวกับไก่ย่างไก่หัน
อืม
หมูย่างน้ำ
อืมไก่หัน
หมูย่าง
หมูย่างไก่หัน
อ่ะก
หมูย่างไก่หัน
ิน
อืมไม่อยากเนี่ย
อืม
มันนอนไปแกง
ขอบคุณหลายๆจ้ะพี่น้อง มีทาหยังดอกจ้ะ